รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับลงพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีเพื่อติดตามสถานการณ์แม่น้ำสแกกรังในช่วงตัวเมืองและเยี่ยมเยียนพี่น้องที่อยู่ในตัวเมืองอุทัยธานีครับ ที่บริเวณแม่น้ำสแกกรังอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการช่วยว่าการนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยนายอลงกตวรกีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ลงเรือติดตามสถานการณ์แม่น้ำสแกกรังพร้อมทั้งเยี่ยมเยียนฟังปัญหาให้กำลังใจกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาและชาวบ้านผมหยุดตรงนี้นิดนึงนะครับ
ค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งปัญหาที่พอมีการปล่อยน้ำมามากในช่วงการระบายน้ำเพื่อให้คงความจุของอ่างเก็บน้ำต่างๆเนี่ยไม่มากจนปริมาณกักเก็บ พื้นลุ่มน้ำสแกกรังเองนะครับนอกจากจะมีโบราณสถานที่อยู่สองฝั่ง
อืม
แม่น้ำสแกกรังอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยอยู่บริเวณวัดอุโปสถาราม มีกลุ่มผู้เลี้ยงปลาในกระชังเป็นจำนวนมากปลาขึ้นชื่อของจังหวัดอุทัยธานีคือปลาแรดครับ
ค่ะ
มีรสชาติที่อร่อยมากพอน้ำเปลี่ยนเนี่ยจะทำให้ปลาน็อกสองอาจจะทำให้การชักลากจูงกระชังเนี่ยไม่ทันการ
อืม
อาจจะทำให้รับความเสียหายนี่แหละครับจะเห็นว่ามีแพเลี้ยงปลาก็จะไปสอบถามถึงปัญหาพร้อมกับสะท้อนตรงนี้ลงไปโดยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ให้กำลังใจอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็บอกว่ากลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาที่อุทัยธานีนะคะเขตเทศบาลใต้สะพานวัดโบสถ์แล้วก็ไปที่กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาบ้านโรงน้ำแข็งหมู่ที่5นะคะตำบลท่าสูงอำเภอเมืองอุทัยธานีรวมไปถึงกลุ่มเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงปลาแล้วก็ชาวบ้านเกาะคุ้งสำเภาหมู่ที่1ตำบลท่าสูงอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีค่ะ นี่แหละค่ะ
เป็นหญิงแกร่งคนหนึ่งนะฮะเขาเรียกว่าขวัญใจชาวอุทัยธานีคุณมนัญญาไทยเศรษฐ์แต่เดิมท่านเป็นนายกเทศมนตรีดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนมีหลายกิจกรรมที่เกิดขึ้นของจังหวัดอุทัยธานีคราวนี้เองก็เป็นคราวเดือดร้อนที่ท่านได้ลงความห่วงใยกับผู้เลี้ยงปลาในกระชัง
อืม ค่ะ
ลุ่มแม่น้ำสแกกรัง